เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแชร์คาน แชร์คาน
ลกหนังมันออกมาให้หมด
แล้วฉันขึ้นมาบนนี้ทำไม
เอ้ยพี่ลุยพี่ลุย
รอบที่แล้วก็รถไถรอบนี้เอาดิเอา
อ้าวแต่นักท่องเที่ยวผู้ประสบภัย
ในวันข้างหน้าจุดหมายปลายทางอยู่ตรงเส้นขอบฟ้าไหม ฉันพร้อมแล้วที่จะก้าวเดินออกไป จะพร้อมไหมที่จะไปกับฉัน จะพร้อมไหมที่จะเผชิญหน้าด้วยกัน กัน
ขับรถมา สี่ร้อย โลก็เพื่อสิ่งนี้ นี่
สวัสดีครับ นี่ เป็นเวลาเจ็ดโมงที่แม่แจ่ม เมื่อคืนมาถึงประมาณ ตีหนึ่ง เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเลย ทางน่ากลัวมาก นั้นอยู่ที่รีสอร์ทที่หนึ่งที่จังหวัดแม่แจ่มเอ้ยที่อำเภอแม่แจ่ม เอ้าตื่นกันแล้วเหรอ ฮะ ฮะ โอ้นอนนอนไม่ได้เลย ครบคน สวัสดีครับ พวกเรากลับมาแล้วฮะ กับทีมงานเดินป่าแบกกิ้ง Rakya the Way ผ่านไปหนึ่งปีเต็มๆที่พวกเราไม่ได้ออกท่องยุทธจักรผจญภัยในการเดินป่า ปีที่แล้วเราไปกันที่ดอยปุยหลวงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ไปย้อนดูกันได้นะครับ ว่ามันสวยงามขนาดไหน ปีนี้ทีมงาน list รายชื่อดอยที่พวกเราจะไปกันมาอย่างดี แต่เชื่อไหมล่ะว่าทุกดอยที่ list รายชื่อไว้ แต่ก็มีหนึ่งดอยในสองสัปดาห์สุดท้าย ที่ถูกนำเสนอขึ้นมาจากน้องอาร์มผู้จัดการทริปนั่นคือดอยผ้าขาว ผมต้องขอสารภาพตามตรงว่าไม่เคยได้ยินชื่อดอยนี้มาก่อน แต่นี่แหละครับ สไตล์ตะกุกตะกักทัวร์อย่างพวกเราชอบไปดอยที่เขาไม่ไปกันอยู่แล้ว เชื่อไหม ความสนุกก็เริ่มจากนั่งกระบะหลังปิกอัพของรถผู้ใหญ่วิทย์คนนำทางของพวกเราในวันนี้นี่แหละครับ เสี่ยวทุกเนิน แทบอยากจะลงเดินทุกโค้งเลยฮะ
สวัสดีครับ ขอเสียงหน่อยครับ
สิบโล
นะครับ เจอกันอีกแล้ว
นี่ โกนหนวดโกนเขามาแน่นอนเนี่ย
ไม่ได้แล้วเมียชอบได้แล้วเงี้ย
เป็นตะคักแท้เลย
เป็นไหมครับพี่เอกมาเจอกันปีนึง เฮ้ย
ครับพี่
ซ้อมมาอย่างดีไหมรอบเนี้ย
โอ้ซ้อมพี่ซ้อมนั่งมาตลอดปีเลย ซ้อมนั่งมาตลอดปี
นี่ผู้จัดการทริปครับคนใหม่ คนเก่าจะแต่งงานแล้ว อันนี้น้องใหม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเพชรครับผม
เพชรไพบูลย์
อ๋อเพชรไพบูลย์
ติดลิขสิทธิ์วะ
คืนนี้มันจะมีการเปิดใจเนาะเออตาม สไตล์แก๊งเราอะ พูดเปิดใจเนาะ
เดี๋ยวที่
มีข้อแม้เรื่องเดียวอะห้ามพูดเรื่องลามก
เออไม่มีไม่มีกลุ่มเราไม่มี
เนี่ยก็เริ่มมาสักพักกันนะ
เรื่องราวยังอยู่ในภาพความทรงจำ ล้านถ้อยคำเติมแต่งใจ ทุกเส้นทาง
โอ้ยแล้ว นึกว่าจอดหลบ
เอา
เข้าไปในรูนี้วะ
มันก็หลบกันเข้าไปดิโอ้
อามถ่ายไว้อามถ่ายไว้
นำพาตามหัวใจ ความฝันที่ยังมีต้องหา
โอเคผมให้พี่นะสามพัน
สุดขอบฟ้า ปีกนำพาตามหัวใจ ความฝันที่ยังมีต้องหากันต่อไปบนหนทางไกลมีไว้ให้เราออกเดินทางไปตามหา ที่ชะตาด้วยหัวใจความฝันที่ยังมีหากแม้ยังอีกไกล ทุกมากมายมีไว้ให้ไปเผชิญ ออกไปเพื่อเ
โอ้
รุ่นข้างใน
ไอ้ที่เห็นนะไม่ใช่นะไม่ใช่หมอกนะ
ขัดกู
พี่เสื้อเหลืองเป็นไงบ้างครับแข่งเก่งเหลือง มันเมื่อกี้นั่งหน้าด้วยนะเป็นไงบ้างครับพี่
โอ้
ฮะ
เก่งหน้าดูเลยเบรกเหยียบเหยียบเบรกเก่งตามเขาเลย
เห็นเป็นดินกระเด็นใส่หน้าด้วย
เต็มตาเลย
โอ้โห ตัวสั่นแล้ว
โอ้อะไรดังกุ้งเก่งแล้วนะ
นี่เนี่ย
โอ้โหเฮ้ยเบาไปเนี้ยเปล่าวะ
ลองไหม
โกงไปนะ
ลองไหม
ฮะ เพราะเพราะผมหนักทุกดอยอยู่แล้วครับ
ผมมีอาชีพ เรื่องเรื่องคำพูดครับ แต่การกระทำนี่อีกเรื่อง
เออ ปากดีๆตลอดแหละครับ พี่ทำไมต้องมีเชือกด้วยพี่
อันนี้ผมผมผูกเปครับ
อ๋อผมนึกว่าต้องโหนสลิง
อ่าเราเดินยอดดอยผ้าขาวเนี่ยไอ้ตรงจุดสูงสุดต้องเดินไปอีกสามกิโล
ยอดสองพันเลยเหรอพี่ เห็นบอกว่าพันเก้า
สองพัน เกือบสองพัน
พี่คิดว่าพวกผมจะใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงพี่
เอ๊ะถ้าเดินจริงๆมันก็ถ้าตัวเปล่ามันก็เดินเร็วครับมันใช้ประมาณ
ว่องเลยเหรอ
อ่าประมาณไปกลับก็ประมาณสี่ชั่วโมง
ยัดไปบ้างละ
อย่างละสองชั่วโมงเนอะ ไป
เออ โอ้โห
มันมีที่นอนด้วยนี่
โอ้โห
เยี่ยมเหมือนในจอยไอ้เหมือนไอ้เรือว่าที่เรา
เก่งเหลือง หลงมันต้องกลัวเลย
พี่ต้องแต่ง
ครับ ตัวใหญ่เงี้ยทำน้ำยามั้ง
กลายเป็นลูกกอมบอกบล็อกเลย
ใส่เสื้อให้
ไม่เอา ปล่อยมัน
ไปถ่ายไปเว้ย
โลกว่าเหมือนสามแยกบ้านเรา
มันเป็นไงตอนเนี้ย
หายใจไม่ออก
heart rate เท่าไหร่ครับตอนนี้
กูเกินสองร้อย
สองร้อยแล้ว
โอ้ดูทางขึ้น
จากข้างล่างกี่ร้อยเมตรแล้วก็ไม่รู้ จริงเหรอโอ้ย มันสูงมากอ่ะ หมอกเต็มหมดคืนนี้ไม่รอดอ่ะ หนาวแน่นอน
ไอ้สัส
มูติดคอนเทนต์ชิบหาย
ชีวิตกู
And all I need
โอ้
is to forget you, to find a way to become whole once again.
ใช่ไหม ไปไหนนี่
ติดอยู่ตรงนี้ยี่สิบนาทีแหละ ไม่ได้ไปไหนอะ
แหมแน่ เราผู้บุกเบิก ผมสวยสวยใช้ได้
เปิดเลย
โอ้โห
เปิดทางเลย
จะใช้คำว่าตั้งก็ได้นะ เอ๊ะมันคิดถูกแล้ว ใครจะมาก็ต้องรองเท้าดีๆหน่อยนะ เพราะว่าอันตรายมากเลย โอ้ยมันใช้ปีนเขาเอานั่นนั่นคนนะครับไม่ใช่มด ตัวทีเดียว
จับให้มั่น
สูงจริง
การพิษเล่นเข้าสู่หัวใจ
โอ้โหอันนี้น่าผ่านนะครับ
ยิ่งไปยิ่งลำบาก <laughs> ลำบากขึ้นลำบากขึ้น
เฮ้ย
อยู่ดีๆของกูก็ดีอยู่แล้วแรงเลย
ขับรถมา สี่ร้อย โลก็เพื่อสิ่งนี้ นี่
Let's go to that place where I took you last summer before the fall, where the sky was purple and we drink from the bottle. We fell in awe by the lighthouse on the hill. We open a door to the different world, leaving everything behind. Just you and I. Open up your eyes. I wish that I could stay here all my life. Just you and I, sitting under purple skies.
Let's go to that place where I took you last summer, top of the hill, where the path was golden as it led to the ocean, quiet and still. By the lighthouse on the hill, we opened the door to a different world, leaving everything behind, just you and I. Open up your eyes. I wish that I could stay here all my life, just you and I, sitting under purple skies. There is a place nothing compares
ตอนนี้เวลา
ลงต่ำ
สี่โมงครึ่ง หมอก ใครก่อไฟวะเนี่ย <laughs> บอกควันเยอะนะเนี่ย ไม่ให้มาถึงเนี่ยหมอก <laughs>
นี่เหรอ
โห หมอก
เฮ้ ใช่นะครับจัดให้
ลมแรงเกินครับถ้าไฟแช็กธรรมดาเอาไม่อยู่
<laughs> อยู่ อ๋อไม่สนนะพี่
ครับไม่สน
พิเศษเลยทางดอยมีเจ็ดคน
ต้นที่ ที่เป็นร้อยขาขาดอยู่นั่นใช่ไหมเนี่ย
เออ มีทางช้างเผือกไหมครับ
อ่าถ้าฟ้าเปิดมีครับ
อ่า
I knew a place It's somewhere I go when I need to remember your face. We get married in our heads. Something to do while we try to recall how we met. Do you think I have forgotten? Do you think I have forgotten? Do you think I have forgotten about you? You and I were alive. With nothing to do, I could lay and just look in your
พี่เลแมคโดนัลด์เคยพูดไว้ว่า เมื่อเราเดินทางกันมาแสนลำบากแสนเหนื่อย พระเจ้าจะให้รางวัลกับเราเสมอ อย่างที่ทุกคนเห็นมันโคตรสวยมันโคตรคุ้มค่าเลยว่ะ จากดอยที่เราทุกคนแทบไม่รู้จัก ตอนนี้มันจะกลายเป็นดอยที่พวกเราจะจดจำภาพสวยๆแบบนี้ไปอีกนานเลย ท่านผู้ชมที่ดูเราอยู่ตอนนี้ ลองมาสักครั้งนะครับ แล้วคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ผมบอกไปว่าที่นี่มันสวยยังไง
Do you think I have forgotten? Do you think I have forgotten about you? Do you think I have forgotten? Do you think I have?
มองดวงดาวสุขโศกาล่องลอยไปในความฝัน ในดวงดาวเดียวกันนั้นฉันฝันที่จะได้พบเธอ ปล่อยให้ใจมันเพ้อละเมอจากตรงนี้ไกลแสนไกล ฉันนั่งมองเธอจากที่ตรงนี้ให้เธอเป็นดังหมู่ดาวในค่ำคืนที่เหน็บหนาวแสงจันทร์จะส่องถึงเธอ ปล่อย
สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างในการออกมาเดินป่า คือการนั่งล้อมรอบกองไฟ หนึ่งปีหนึ่งครั้ง ที่พวกเราทุกๆคนจะมานั่งด้วยกันแบบนี้ สาระสำคัญก็ไม่ได้มีอะไรมาก นอกจากเอ็งเป็นยังไงบ้างล่ะ สบายดีไหม งานที่ทำมันหนักไหม เอ็งเหนื่อยไหมวะ ผมว่าคำถามง่ายๆแค่นี้ มันก็ทำให้เราหายเหนื่อยแล้วครับ
แต่ไม่มีวันไหน ที่ฉันไม่คิดถึงเธอ เธอ
ครับ อย่างที่ผมบอกไปทุกๆคลิปทุกๆดอยว่า บรรยากาศที่เราเห็นอยู่ตรงหน้า มันสวยงามมากกว่า ที่กล้องเราจะบันทึกภาพได้ อุณหภูมิที่สัมผัสร่างกาย แสงสีทองของพระอาทิตย์ที่ขึ้นจากขอบฟ้า ทะเลหมอกที่อยู่ห่างจากเราไม่กี่เมตร ต่อให้เราใช้กล้องที่ถ่ายภาพที่ดีที่สุดมากขนาดไหน ก็ไม่สามารถเก็บบรรยากาศ เก็บความทรงจำที่สวยงามแบบนี้ไปได้แน่นอนครับ
ให้สุดขอบฟ้า
จริงๆแล้วคลิปเที่ยวดอยผ้าขาวจะจบลงตรงนี้แหละครับ แต่ผู้ใหญ่วิทย์คนนำทางของทีมเราชวนพวกเราไปอาบน้ำที่บ้าน มีเหรอ ที่คนอย่างพวกเราจะไม่ไป เพราะไม่ได้อาบน้ำมาเกือบสองวันแล้วฮะ แล้วผู้ใหญ่วิทย์ยังบอกอีกว่านอกจากจะพาไปอาบน้ำแล้ว ยังจะเลี้ยงกาแฟพวกเราทุกๆคนด้วย ซึ่งแกมีแบรนด์กาแฟชื่อม่อนจานบิน และยังจะพาพวกเราไปชมโฮมสเตย์ที่กำลังก่อสร้าง ไปครับ เราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่า แต่ผมขอเตือนว่าใครจะมาพักโฮมสเตย์ม่อนจานบิน แนะนำให้จอดรถไว้ที่อบต.กองแขก แล้วให้พี่วิทย์ไปรับจะดีกว่า เพราะทางเข้าโฮมสเตย์โคตรชันเลยครับ
จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ไม่ว่ามันจะไกลจะไกลสุดขอบฟ้า จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเราตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเราต้องลองดู
ปีกขอ
โห นี่เราจะไปบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ
อะไรเนี่ย ไงหมู่บ้านเขา
เราเป็น วี ไอ พี อะผู้ใหญ่บ้านพากลับบ้านอะ เอาแล้วเอาแล้ว นี่ทางเข้าบ้านนะครับ
ทุกคันต้องเป็นโฟวิวนะ ผมบอกก่อนเลย
เออ
ผมเข้าใจพี่เขาแล้วทำไมเขาไม่ไปส่งอบตแล้วเอารถมา
ทำไม
มาไม่ไหวหรอก
โอ้โห นี่ทางเข้าบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ
คุ้มค่าไหมที่ต้องแลกมาด้วยความเชื่อเรา ถ้าหากวันนั้นไม่ลองดูวันนี้คงไม่รู้ว่าเราจะยืนที่ใด
ศูนย์เรียนรู้ Earth Safe บี ซี
ใช้ชีวิตอยู่กับความเสียดายที่ไม่ได้ทำชีวิตคงหมดความหาย ถ้าเราไม่ทำโอ้ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ไม่ว่ามันจะไกลจะไกลสุดขอบฟ้า จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเราตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเราต้องลองดูโอ้ต้องลองดู
ที่สุดของฟ้านี่มันแสนหนาว มีพายุมีเรื่องราว มองไม่เห็นมีหมอกขาวจริงนั้นแล้วบนท้องฟ้ามืดมัว มีแสงดาวอันพร่างพราว แสงจะจ้าใครคือดาวไหนบอกมาใครคือเจ้า เราคือดาวบนท้องฟ้า เราคือเพชรที่มีค่า เราคือเหล็กที่แข็งกล้า เราคือสิ่งที่ล้ำหน้า เราคือนกที่บินล่า ในทะเลคือโลมา เราคือฟรีจิตนาจะล่อง
สุดท้ายนี้ผมขอชวนทุกๆคนออกมาเที่ยวเมืองไทยของเรากันครับ ผมเชื่อว่ายังมีสถานที่สวยๆแบบนี้ที่ถูกซ่อนตัวอยู่อีกมากมาย ลองออกมาดูครับ ออกมาทำอะไรที่มันแตกต่าง อย่างที่เราต้องทำซ้ำไปซ้ำมาทุกๆวัน แล้วเอาความทรงจำที่สวยงามแบบนี้ กลับไปเติมพลังให้เราได้มีความสุข ได้ใช้ชีวิตของเราต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปสวยๆแบบนี้ต่อไปด้วยครับผม
ไม่ว่ามันจะไกลจะไกลสุดขอบฟ้า
มาทำอะไรที่นี่ช่วยกูด้วยมึงเห็นไหมเนี่ยข้างล่างเลย
ขึ้นมายังไงกันเลย
มานั่งคุยพัก
มีอะไรฝากถึงเอป่ะ
มีอะไรฝากถึงพี่เอไหม
ยังไงวะเสียใจด้วย
ก็เสียดายไงเสียดายเพื่อนเอไม่ได้มาไง
เสียดาย
จะเดินเผื่อเที่ยวเผื่อ
ร้องไห้เลย พี่โซด้วยนะ
พี่โซด้วย
เออคิดถึงพี่โซนะครับ โอนตังค์ให้ด้วย
ขอคำคมจับจับหน่อยครับพี่ปั๊ม ขอคำคมจับจับหน่อย
อะไรเดีย ไม่ออก
คิดไม่ออกกันเลย
หมาย
ใจเดียว ฮึบเดียว
เอ๊ะ เราถ้าไม่หาที่ลำบากขึ้นลำบากขึ้นมันแก่ตัวมันจะหาที่สบาย
เออ
หาที่ลำบากขึ้นลำบากขึ้นกัน
มีอะไรจะระบายมั้ง
ไม่มี นี่แหละ
เออเสน่ห์ของการเดินทาง
ใช่ป่าจริงๆนะเนี่ย แหวกทางมาเลย
ทางดอยวันนี้มีเราแค่เจ็ดคน เหมือนเดิม